ฉันรักเธอเสมอ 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 ชั่วนิจนิรันดร์ ชั่วนิจนิรันดร์
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันเข้าพรรษาถือว่า เป็นวันที่ทำให้เราได้ตั้งกติกาชีวิต เพิ่มขึ้นอีกหลายข้อด้วยกัน กติกาชีวิตนั้น เริ่มต้นจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนให้พระภิกษุ สามเณรได้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยได้รู้จัก การหยุด หยุดอะไรบ้างล่ะ ท่านบอกว่าพระเองก็ต้องหยุด ในวันเข้าพรรษาเนี่ยสามเดือนให้หยุดพักผ่อนอย่าเดินทางหยุดจาริก หาที่พักผ่อนให้เป็นหลักแหล่งซะ เพราะว่าการพักผ่อนที่เป็นหลักแหล่งเนี่ยจะทำให้จิตใจของเราได้มีโอกาส สั่งสมบุญกุศล ได้ทำคุณงามความดี ได้ หยุด ในการเดินทางไปเบียดเบียน ข้าวกล้าต่างๆซึ่งมันกำลังเจริญงอกงามในหน้าฝนเนี่ย เวลาพระเดินไปก็จะไปเหยียบย่ำข้าวกล้าของเขาก็หยุดนะ นี่แหละท่านทั้งหลาย ก็หยุดเอาไว้หลายเรื่อง หยุดอารมณ์หยุดความคิด หยุดการกระทำที่มี ผลเสียต่อร่างกายต่อชีวิตจิตใจต่อสังคมเราหยุดเอาไว้ สิ่งเหล่านี้มีคุณค่าต่อชีวิตทั้งสิ้น ถามว่าถ้าไม่มีกติกานี้สามเดือนเนี่ย คนเราก็จะหยุดไม่ได้ บางคนหยุดบุหรี่ บางคนเนี่ยผูก ผูกคำว่า อดเหล้าเข้าพรรษาเอาเหล้าไปผูกกับคันเข้าพรรษา อืมเข้าพรรษางด บาปงดอกุศลทั้งปวงบางทีก็ไปติดป้ายในวัดซึ่งไม่ถูกต้องหรอกวัดปลอดบุหรี่วัดปลอดเหล้า มันทำให้ภาพพจน์ของวัดเนี่ยเสีย ไปเขียนไว้ทำไม มันแสดงให้เห็นว่าวัดเนี่ยแย่แล้ว แสดงว่าในวัดมีแต่เหล้ามีแต่บุหรี่ อืม ต้องไปปลดป้ายพวกนี้ออกให้หมด จะทำให้ภาพพจน์ของพระของวัดเนี่ยมันดีขึ้น จะไปติดที่ไหนเราก็ไปติดซะ การเข้าพรรษานั้นมันเป็นเครื่องบ่งบอก หลายสิ่งหลายอย่าง เราอย่าไปโหนกระแสเข้าพรรษาโดยเอาสิ่งชั่วร้ายเข้าไปห้อยโหน เช่นรักในหลวงห่วงลูกหลานต่อต้านยาเสพติดเอายาเสพติดไปห่วงไปพ่วงกับในหลวงได้ยังไง เหมือนกับเอาเหล้าเอาเบียร์ไปพ่วงกับเข้าพรรษาอย่างนี้แหละ เอายาเสพติดไปพ่วงกับเข้าพรรษาพ่วงกับวัดพ่วงกับพระซึ่งไม่ถูกต้อง เอาละไม่เป็นไร เราทำไปแล้วแต่ว่าเราต้องมีสติ มีสติให้เกิดขึ้นว่าเข้าพรรษามันได้ประโยชน์อะไรต่อเรา พระให้ประโยชน์อะไรพระพุทธเจ้าให้ประโยชน์อะไร ถ้าเข้าเฉยๆอธิษฐานเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะอธิษฐานแล้วไม่ทำเหมือนเรารับศีลแต่ไม่รักษาศีล ไม่งดเว้นตามที่พระสอน รับบนศาลาในโบสถ์ก็ทิ้งไว้บนศาลาในโบสถ์นั่นแหละออกไปก็ไร้ศีล อย่างนี้ถือว่าเสียหายเสียหายยิ่งกว่าเดิมอีก ไม่มีงานไหนที่ไม่รับศีลตั้งแต่งานเกิดงานแก่งานเจ็บงานตาย งานขึ้นบ้านใหม่งานแต่ง รับศีลหมดเลย เปิดป้ายเปิดบริษัทห้างร้านทุกอย่างรับศีลหมดเลย แต่ไม่มีใครมีศีลเลย อันนี้ก็ถือว่าแย่ <coughs> การเข้าพรรษาก็เช่นเดียวกันทุกคนเข้าพรรษาได้ด้วยการ วิรัตงดเว้นสิ่งต่างๆที่จะเกิดโทษเกิดภัย แก่ตัวเอง เอาอย่างพระนี่แหละ พระงดเว้น สามเดือนให้ลูกให้หลานมาบวชอุทิศบุญกุศลให้คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าแบ่งบุญให้คุณพ่อคุณแม่ก็สามเดือนน่ะ ข้าราชการยังลาได้เลยสามเดือนเพื่อ มาตั้งจิตตั้งใจทำบุญทำกุศลให้แก่ชีวิต เพราะฉะนั้นสามเดือนเข้าพรรษานั้นจึงมีความหมายต่อ ชาวพุทธของเรามาก ต่อใครก็ตามที่ทำอะไรสามเดือนอย่างต่อเนื่องติดต่อกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเคยชินเช่นตื่นแต่เช้าสามเดือนติดต่อกันก็จะเกิดความเคยชิน อ่านหนังสือแต่เช้าติดต่อสามเดือนก็จะเกิดความเคยชินนั่งสมาธิแต่เช้าสามเดือนติดต่อกันก็จะเกิดความเคยชินเป็น กิจวัตรที่ต้องทำไม่ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะขัดเกลา ชีวิตจิตใจหรือว่าสร้างชีวิตใหม่ อาตมาภาพก็แนะนำว่าให้ถือโอกาส เอาสามเดือนเข้าพรรษาเนี่ยมาเป็นตัวขัดเกลามาเป็นตัวกำหนดเพราะมันเป็นระยะเวลาที่ไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไป มันเป็นช่วงระยะเวลาที่บ่มเพาะ จริตนิสัยใจคอดีๆ ของเราได้เป็นอย่างดีขอเจริญพร
สาธุ
ก็เป็นธรรมะ
อืม ครับ
เกร็ดดีๆนะคะ เนื่องในวันเข้าพรรษา อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าวันดีๆแบบนี้น่าจะเป็นโอกาสดีที่เราจะเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์รักษาศีลกัน
คืออยากจะแนะนำนิดนึงนะครับท่านที่แบบว่าห่างวัดมานาน
ค่ะ
ลองเข้าวัดดูครับ ลองเข้าไปเอ่อ เอ่อถึงแม้ว่าจะไปเดินเล่นชมวัดก็ยังดี
ได้ความเย็นใจ
คือพอเข้าไปแล้วเนี่ยผมเชื่อแน่เลยครับว่า ท่านไม่เดินเฉยๆแน่นอน ท่านต้องเข้าไปนั่งในโบสถ์หรือศาลาอะไรสักอย่าง
ค่ะ
พอเข้าไปแล้วจิตใจเราจะสบาย
อืมใช่ค่ะ
และยิ่งได้ได้ได้ไปฟังธรรมะจาก
พระราชญาณกวี
ครับ หรืออาจจะเป็น หลวงพ่อหรือหลวง
อ๋อ ที่อื่นๆ
พี่ที่วัดอื่นก็ได้เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้ท่านมีความรู้สึกจิตใจสงบขึ้น
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
อ่า งั้นช่วงนี้เราไปฟังเพลงความหมายดีๆ จาก เอ็ม พี สาม ชุดล่าสุดดีกว่า ชื่อชุดนี้ดีมากๆเลย เพราะว่าชื่อชุดว่าแด่แม่ผู้มีแต่ให้นะคะ รวบรวม ห้าสิบ บทเพลงซึ้งสำหรับ เอ่อ คุณผู้ชมที่สามารถซื้อให้คุณแม่ได้ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะมีที่เว้นว่างเอาไว้ให้เขียนความรู้สึกดีๆให้คุณแม่
ครับ
เรียกได้ว่ารวม ห้าสิบ บทเพลงที่ เอิ่ม ความหมายดีๆนะคะ รักแท้รักแม่รักอันบริสุทธิ์ เพลงเพราะๆไม่ว่าจะเป็นใครหนอ ค่าน้ำนมนะคะหรือว่าจะเป็น
อือฮึ
เอ่อ เพลงที่เป็นเพลงอื่นที่อาจจะไม่ได้พูดถึงคุณแม่โดยตรง แต่เป็นเพลงความหมายดีๆเพลงที่ฟังแล้วสุขใจ
ครับ
เพลงที่ฟังแล้วมีความสุข เลือกมาสองเพลง คนละเพลงดีกว่า เอ้เลือกก่อน
เชิญเลยครับ
เพลงนี้เนี่ยติดใจมากๆเลย เพราะว่าตั้งแต่สมัยเด็กๆ จะต้องฟังเพลงนี้ทุกเช้าเพื่อเป็นเพลงที่ประกอบท่ากายบริหารในตอนเช้า เพลงเพราะๆจากคุณสุเทพ ประยูรพิทักษ์กับเพลงป่าลั่นค่ะ
และต่อด้วยอีกบทเพลงจากผลงานเพลงของ Grand X นะครับผมชอบชื่อเพลงนี้มากๆเลยเพราะว่าเป็นเป็นอะไรที่บริสุทธิ์แล้วก็พอให้สิ่งนี้กับกับทุกคนแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับคืนมากับบทเพลงที่ชื่อว่าอยากให้ความรักแก่คนทั้งโลกครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เมื่ออาทิตย์อุทัยส่องทั่วท้องถิ่นไพรโลกแจ่มใสครั้ง
ยกหน่อย จนมานานแล้วรวยซะให้เข็ด
เมื่อมองนกโผบิน
เอาอย่าหึงกันเองสินะเธอผัดกันผัดกันผัดกัน ตายแย่งกันใหญ่เลยอย่าหึงกันเอง
แววทานรินไหลลังป่านั้นดังสถานใจแดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรังต่างคนรักป่าป่าคือความหวังเลี้ยงชีพเรายังฝังวิญญาณนานไปตื่นเถิดนายนกกามันบางแผ่นดินกว้างกว้างต่างคนละมือละไม้รอยยิ้ม ของเมียจะโกหรือไทย สักเมื่อผัวได้ให้เราจงทำดี เสื้อผ้าคือปลิวปลิวเพราะแรงลมเป่าเป็นไอพวกเราเขาคงจะเดินเมินนี้ราบใดไหนเล่า เท่าคราบโลกีเราอะเวจีหามีใครเมินมัน โลกจะมองคลองน้ำตายามเศร้า แบ่งกันว่าเขาแล้วเราเศร้าจริงใจฉันป่ามีน้ำใจ ใสแจ่มทุกวัน รักป่าไหมนั่นเมื่อป่าลั่นความจริง แดดร้องดังๆเฮ้ยสบายแล้วล่ะทีเนี้ย สบายแล้วล่ะร้องดังหน่อยพี่ คนมีอายุก็ร้องได้นะ โอเค ถึงไหนแล้วคุณป้า อ้าว อ้าว โลกจะมองกลองน้ำตาความเศร้า แบ่งกันว่าเขาแล้วเราเศร้าจริงใจฉันป่ามีน้ำใจใสแจ่มทุกวัน รักป่าไหมนั่นเมื่อป่าลั่นความจริง
อยากให้ความรัก แก่คนทั้งโลก อยากจะให้โชคให้โชคกับคนทั้งหลาย อยากให้รอยยิ้มลบคราบน้ำตา อยากให้ชีวา แก่คนทั้งปวง อยากให้คนทุกคนทุกคนทุกลำเค็ญพ้นทุกลำเค็ญความเคืองเข็ญแค้นยากลำบากใหญ่หลวง ให้หมดทุกข์สร้างสุขในใจทุกดวง อยากให้ปวงชนทุกข์เป็นสุขสันต์ จะอุทิศชีวิตทั้งหมดนี้ เพื่อสร้างความดีไม่เคยหวั่น จะเร่งสร้างทั้งคืนและทั้งวัน เพื่อชีวิตแสนสั้นนั้นมีราคา อยากให้คนทุกคนทุกคนทุกลำเค็ญพ้นทุกลำเค็ญความเคืองเข็ญแค้นยากลำบากใหญ่หลวง ให้พ้นทุกข์สร้างสุขในใจทุกดวง อยากให้ปวงชนทุกข์เป็นสุขสันต์ จะอุทิศ ชีวิตทั้งหมดนี้ เพื่อสร้างความดีไม่เคยหวั่น จะเร่งสร้างทั้งคืนและทั้งวัน เพื่อชีวิตแสนสั้นนั้นมีราคา จะอุทิศ ชีวิตทั้งหมดนี้ เพื่อสร้างความดีไม่เคยหวั่น จะเร่งสร้างทั้งคืนและทั้งวัน เพื่อชีวิตแสนสั้นนั้นมีราคา จะเร่งสร้างทั้งคืนและทั้งวัน เพื่อชีวิตแสนสั้นนั้นมีราคา